สวัสดีครับ พบกับการรายงานข่าวประจำสัปดาห์สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช ระหว่างวันที่ 2-6 ธันวาคม 2567 ประเด็นที่น่าสนใจไปรับชมครับ วันที่ 2 ธันวาคม 2567 เวลา 9:30 น.นางสาวอัชรารองสวัสดิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช เข้าร่วมประชุมผู้บริหารกระทรวงแรงงาน ประจำเดือนธันวาคม 2567 ผ่านระบบประชุมทางไกลวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ ณ ห้องประชุมศูนย์ปฏิบัติการกระทรวงแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช ศาลากลางจังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมีนายพิพัฒน์รัชกิจประการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเป็นประธานการประชุม และในวันเดียวกันเวลา 14 นาฬิกา สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช เข้าร่วมประชุมติดตามสถานการณ์อุทกภัยในภาคใต้ จังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง ตรัง สตูล สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ผ่านระบบประชุมทางไกลวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ ณ ห้องประชุมศูนย์ปฏิบัติการกระทรวงแรงงาน จังหวัดนครศรีธรรมราช ศาลากลางจังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมีนางสาวบุญยวีไขว้พันธ์ ผู้ตรวจราชการกระทรวงแรงงานเป็นประธานการประชุม วันที่ 3 ธันวาคม 2567 เวลา 9 นาฬิกา สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช มอบหมายนางวิลาวัลย์สุวรรณโกไสย นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์ ศูนย์พักพิงร่วมใจอุ่นไอรัก เนื่องในวันคล้ายพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร วันชาติ วันพ่อแห่งชาติ และวันดินโลก World Soil Day 5 ธันวาคม 2567 ณ ศูนย์พักพิงร่วมใจอุ่นไอรัก อำเภอเชียรใหญ่ หมู่ที่ 6 ตำบลแม่เจ้าอยู่หัว อำเภอเชียรใหญ่ จังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมีนายสมชายลีลาน้อย รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นประธาน และในวันเดียวกันเวลา 9:30 น.สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช มอบหมายให้นายกฤตกรเทพกูล เจ้าพนักงานธุรการชำนาญงาน เข้าร่วมรับฟังการประชุมชี้แจงหลักเกณฑ์ และแนวทางการประเมินคุณธรรม และความโปร่งใส ในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ ITA ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 โดยมีนายสาโรจน์พึงรำพันธ์ เลขาธิการคณะกรรมการปปช.เป็นประธานในพิธีเปิดการประชุม และมีนายสนั่น ณ นุวงศ์ หัวหน้าสำนักงานจังหวัดนครศรีธรรมราช เข้าร่วมรับฟัง ณ ห้องประชุมศูนย์ปฏิบัติการชั้น 4 ศาลากลางจังหวัดนครศรีธรรมราช วันที่ 4 ธันวาคม 2567 เวลา 9 นาฬิกา นายศักดิ์สินตุลาธร หัวหน้าผู้ตรวจราชการกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน พร้อมด้วยนางสาวอัชรารองสวัสดิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช และเจ้าหน้าที่ ร่วมคณะนายอารีไกรนรา เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ลงพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช เพื่อตรวจติดตามการดำเนินงานตามนโยบายรัฐบาลและนโยบายกระทรวงแรงงาน พร้อมมอบถุงยังชีพให้กับผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชจำนวน 570 ชุด แบ่งออกเป็น 3 จุดดังนี้ 1. ศาลาวัดบางบูชาชนารามหมู่ที่ 1 ตำบลเกาะทวด 2. ศาลาประจำหมู่บ้านหมู่ที่ 3 ตำบลเกาะทวด และบ้านผู้ทุพพลภาพ ในการนี้นายสุวัฒน์จันทร์สุข รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงแรงงาน จังหวัดนครศรีธรรมราช นายอำเภอปากพนัง ผู้นำชุมชน อาสาสมัครแรงงานในพื้นที่ ร่วมลงพื้นที่มอบถุงยังชีพเพื่อช่วยเหลือประชาชน ณ หมู่ที่ 1 หมู่ที่ 3 ตำบลเกาะทวด อำเภอปากพนัง จังหวัดนครศรีธรรมราช และกิจกรรมต่อเนื่องในวันที่ 5 ธันวาคม 2567 เวลา 8:30 น.ทีมคณะร่วมมอบถุงยังชีพให้แก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชจำนวน 100 ชุด ณ บ้านทุ่งไฟลาม หมู่ที่ 8 ตำบลช้างซ้าย อำเภอพระพรหม จังหวัดนครศรีธรรมราช และในวันเดียวกันเวลา 15:30 น.นายศักดิ์สินตุลาธร หัวหน้าผู้ตรวจราชการกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ลงพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช เพื่อพบปะให้กำลังใจในการทำงาน พร้อมมอบแนวทางการดำเนินงานขับเคลื่อนภารกิจของกรม ให้แก่เจ้าหน้าที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราชโดยมีนางสาวอัชรารองสวัสดิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช และเจ้าหน้าที่เข้าร่วมให้การต้อนรับ ณ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช วันที่ 5 ธันวาคม 2567 เวลา 6:30 น.สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช มอบหมายให้นางสาววรัตยาสัตยานุมัติ นายมรุตพงษ์คงเขียว นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนางสาวสุกัญญารำพึงนิต เจ้าพนักงานแรงงาน เข้าร่วมกิจกรรมเนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร วันชาติ และวันพ่อแห่งชาติ 5 ธันวาคม 2567 ณ ศาลาประชาคมโรงละครองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราช อำเภอเมืองนครศรีธรรมราช จังหวัดนครศรีธรรมราชโดยมีนายสมชายลีลาน้อย รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นประธาน วันที่ 6 ธันวาคม 2567 เวลา 8:30 น.นางสาวอัชรารองสวัสดิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช และเจ้าหน้าที่พร้อมคณะนายภูมิพัฒน์เหมือนจันทร์โฆษกกระทรวงแรงงาน หัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช นายอำเภอพระพรหมผู้นำชุมชน อาสาสมัครแรงงานในพื้นที่ ร่วมลงพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช พร้อมมอบถุงยังชีพและน้ำดื่มเพื่อช่วยเหลือประชาชน ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ตำบลช้างซ้ายอำเภอพระพรหมจังหวัดนครศรีธรรมราชจำนวน 200 ชุด และเวลา 13 นาฬิกาสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช เจ้าหน้าที่พร้อมหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช มอบเงินช่วยเหลือครอบครัวแรงงานที่ประสบอุทกภัยจำนวน 3 คน คนละ 2,000 บาท และถุงยังชีพคนละ 1 ถุงมูลค่าถุงละ 500 บาท ณ สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานที่ 22 นครศรีธรรมราช และร่วมปล่อยขบวนรถขนน้ำกระทรวงแรงงาน เพื่อนำไปช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย และครอบครัวแรงงานในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชจำนวน 2 จุด จุดละ 500 แพ็ค ได้แก่จุดที่ 1 หมู่ 5 จุดที่ 2 หมู่ 10 ตำบลสวนหลวง อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดนครศรีธรรมราช โดยได้รับการสนับสนุนน้ำดื่มจากบริษัท PTG Energy จำกัดมหาชน วันที่ 6 ธันวาคม 2567 สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช มอบหมายให้นางวิลาวัลย์สุวรรณโกไสยนักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ และนางสาวสวรักษ์พรหมรักษ์นักวิชาการแรงงาน เข้าตรวจสภาพการจ้างและสภาพการทำงานในสถานประกอบกิจการ ในพื้นที่อำเภอพระพรหมจังหวัดนครศรีธรรมราชจำนวน 4 แห่ง จากการตรวจสอบไม่พบการกระทำความผิดด้านการบังคับใช้แรงงาน หรือการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน ทั้งนี้ได้แนะนำแนวปฏิบัติเพื่อสอดคล้องตามกฎหมายด้านคุ้มครองแรงงาน และในวันเดียวกันเวลา 13:30 น.สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช มอบหมายให้นางปปดานวลช่วย นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาในสถานที่ควบคุม เพื่อกำหนดแนวทางในการจัดการศึกษาให้กับเด็กและเยาวชน ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 ณ ห้องประชุมสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดนครศรีธรรมราช ตำบลบางจาก อำเภอเมืองนครศรีธรรมราช จังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมีนางเพ็ญวงศ์วงศาสวัสดิ์ผู้อำนวยการสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นประธานในการประชุม การให้บริการของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราชในสัปดาห์นี้ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช ได้ดำเนินการตรวจสอบความถูกต้องของสัญญาจ้างให้เป็นไปตามแบบสัญญาจ้างลูกจ้างในงานประมงทะเล ตามประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีเรื่องการออกหนังสือคนประจำเรือว่าด้วยการประมงพุทธศักราช 2565 โดยมีผลบังคับใช้เมื่อวันที่ 28 กรกฎาคม 2565 ทั้งนี้เจ้าหน้าที่ได้ปฏิบัติตามประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีดังกล่าว
ตอนนี้พายุไปเยี่ยวผมว่ามะพร้าวอะไรไปยิ
โดยสัมภาษณ์คนต่างด้าวใช้แบบตรวจคัดกรองเบื้องต้นการบังคับใช้แรงงานหรือการบริการ
แต่จังว่ามั่วไปเยอะครับ จังว่ายุ่ง
และการค้ามนุษย์ด้านแรงงานกระทรวงแรงงานจำนวน 21 ราย แบ่งเป็นสัญชาติเมียนมา 20 ราย และสัญชาติกัมพูชา 1 ราย การดำเนินการตามนโยบายของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานสำหรับประจำสัปดาห์นี้สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช โดยพนักงานตรวจแรงงานได้ดำเนินการวินิจฉัยคำร้องของลูกจ้างแล้วเสร็จจำนวน 3 ราย รวมเป็นเงินสิทธิประโยชน์ที่ลูกจ้างได้รับจำนวน 43,446 บาท และรับคำร้องจำนวน 7 ราย เป็นเงินค่าจ้าง 112,800 บาท ค่าชดเชย 48,000 บาท ทั้งนี้ได้ให้พนักงานตรวจแรงงานเร่งรัดการดำเนินการให้ลูกจ้างได้รับสิทธิประโยชน์โดยเร็ว สุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดสาระดีๆ จากสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช กสร.คุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน ขอบคุณครับ